Fud Fid Fo Fi สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ รายการ Fud Fid Fo Fi กับเอพัชรีรักษาวงเคนสเปเกอร์ค่ะ วันนี้ค่ะเอก็พาคุณผู้ชมมาที่อุทยานการเรียนรู้ Thailand Knowledge Park หรือว่าเรียกกันสั้นๆว่า ที เค Park ค่ะ อยู่ชั้น แปด ค่ะ ศูนย์การค้า Central World รายการของเราเป็นรายการสอนภาษาอังกฤษเนอะเพราะฉะนั้นลุยกันเลยแล้วกันกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ แน่นอนค่ะว่าการที่เรามากันที่นี่ที่ ที เค Park แห่งนี้นะคะ เราก็จะได้พบกับความรู้มากมายเลย ความรู้ก็คือ knowledge knowledge นะคะ เพราะว่ามีหนังสือแล้วก็สื่อมัลติมีเดียหลากหลายจริงๆค่ะ Knowledge ก็คือความรู้ค่ะ เป็นความเข้าใจในเรื่องบางอย่างหรือว่าบางสิ่งจนทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำเอาความรู้นั้นๆเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ อาจจะได้มาจากประสบการณ์ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นความรู้จากหนังสือก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคภาษาอังกฤษ She expanded her personal knowledge by reading. เธอเพิ่มเติมความรู้ส่วนตัวของเขานะคะ ด้วยการอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ มาดูกันที่สำนวนกันบ้าง A great deal of something a great deal of something ถ้าเจอวลีนี้นะคะ ก็จะหมายถึงเจออะไรสักอย่างที่มันโอ้โหจำนวนหรือปริมาณเยอะมากมากมายเลยจริงๆค่ะ ตัวอย่างถ้าเป็นในรูปแบบประโยคค่ะ He has a great deal of knowledge ความหมายก็คือเขาเนี่ยมีความรู้เยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ เอาละค่ะ ทิ้งท้ายรายการด้วยสำนวนนี้ค่ะ Knowledge is power. Knowledge is power ซึ่งก็เป็นการเปรียบเปรยนะคะ ว่าใครก็ตามที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ หรือว่าความรู้ทั่วไปมีสะสมไว้เยอะๆๆๆๆเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นบุคคลที่มีอำนาจเหนือคนอื่นค่ะ เพราะว่าความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยจะทำให้คนนั้นเนี่ยเชื่อฟังนะคะ หรือว่าเกรงใจอย่างเช่นคนไข้นะคะ ต้องเชื่อฟังคุณหมอเนอะเพราะคุณหมอเนี่ยก็จะมีความรู้ในเรื่องของการรักษามากกว่าคนไข้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของรายการแล้ว ใครสนใจอยากจะดูรายการย้อนหลังก็เข้าไปได้เลยนะคะ ที่ Facebook Fanpage ของเราค่ะ และวันนี้จะต้องขอขอบคุณ True Visions ที่สนับสนุนรายการวันนี้เอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.